โลพูดกับกูหน่อย มึงรับเลิกเลย กลับมายังไม่ทันไรไม่พูดกับกูเลยนอนหลับ โล <laughs> บ้า อยู่ท่าเห็ดโอเค ก็เลยแป้ง มาแล้วก็มีอะไรแหละโล โอ้ย มีสักกระตุกด้วย โอ้ยมาคน โล โอ้ ยูโชสนอ โลมึงโชสนอแล้วใช่ไหมมาเดอโม อันนี้หมาหรือหมูเจ้าค่ะ หมูหรือหมา เห็นกูเป็น security อันนี้ Indian accent ว่า มึงเห็นกูเป็น security เหรอโล โอ้ย กูจะบ้า โอ้ my god อันนี้คือหมาคน โอ้ยซิมการ์ดก็หมดแล้ว